กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนกับผมแบงค์ SomTum กับเกม PUBG Mobile <laughs> ให้เสียงอีสานโดย พันธุกรรม <laughs> เขาเปลี่ยนจากการโดดอีเวนต์มาโดดไมจ้าเบิ่งนะครับว่าเบื่ออีเวนต์นิดนึงนะครับเขาได้มาโดดไมจ้า เมื่อยังดิไล่เครื่องบินบ่ผ่านนะครับ <laughs> เขาฟาร์มไปก่อนเนาะโอ้โหของยังเกลือผมบอกเลยของโคตรเกลือโอ้บ้านหลังนึงบ่มีหยังเลยอะโอ้พระเจ้าสวยกล้วยทอดเฮ้ยผู้ใดหยังมาโอ้โหถอยก่อนเนาะถอยก่อนถอยไปตั้งหลักก่อนนะครับโอ้โหยืนอยู่หน้าต่างก็ซื้อกะสิตายหืมโอ้ขอบใจครับลูซี่สุดยอดปวดหัวนี่ทุนเฮ็ดงานมาเมื่อยๆมาใส่สายตาหลายอ่ะโอ้แต่ปวดหัว <laughs> ปวดตาสมองเออแล้วตัวนี้ <laughs> เอ้ยคนข้างหน้าครับวางในน้องเว้ยอย่าไปเลี่ยนออกจากที่กำบังไหมล่ะโอ้โหลืมลืมลดสโคปโอ้โอ้ยหัวจิปวดเมื่อยโอ้โหยิงลมคมกริบโอ้โหไอ้พวกนี้ก็เล็งเล็งอยู่เรื่อยนะเล็งโอ้โหเกือบตายไปบ่ไหวปั๊มเลือดก่อน <laughs> โอ้ยเอายิงแล้วบนหนียิงแล้วบนหนีบ่น้องครับล็อบบี้ไปตัวนะเฮ็ดให้เราดูแย่นะ <laughs> เสียงปืนทางหน้าเราเก่านะเดี๋ยวเราปั๊มเลือดแล้วเราก็ไปเติมนะบ่ไหวหรอกไม่ไหวเลยบ่ไหวก็ต้องไหวเอาไปปวดหัวก็ปวดนะครับคลิปก็ต้องเฮ็ดอื้อหือถ้าบ่เฮ็ดมื้อนี้ก็มื้ออื่นก็บ่มีคลิปลงคือจั่งมื้อมื้อวานนะครับบ่ได้บ่ได้โพสต์คลิปลงเลยเมื่อยแรงแต่ว่ามื้อนี้เมื่อยก็ต้องเฮ็ดนะครับบ่เฮ็ดบ่ได้ดอก เดี๋ยวมื้ออื่นสิบ่มีคลิปลง <laughs> เห็นแต่หัวแวบๆนะข้างหน้า อย่านะน้องอย่านะ ปั๊มเลือดปั๊มมะนาวเสร็จแล้วก็ลุยแล้วเรา ไปไส แล่นไปไส อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยนอกหนึ่งครับสวยเอาระเบิดไปเฮา เอ้ามือลั่นมือลั่น <laughs> What ระเบิดถือเจ้าของเหรอ แม่นเหรอ
Awesome.
ลูกนี่แหละ ไป เออโอ้ระเบิดก่อนมา เดี๋ยวเราเอา กระสุนน้ำหมอนี่นะแล้วก็ไปครับ ไปบวกต่อ ขอกระสุนนะครับโอ้ขอบพระใจอย่างยิ่งอู้
Awesome.
มีสองมีสองกระบอกเลยอะ แม่เหมือนเอาของมาส่งเลยฮะ <laughs> วางเลยน้องวางเลยอู้การโอการเอียงเอียงเหรอเอียงเหรอถือหัวเอ้า <laughs> ถึงหัวสองเม็ดล่วงนะหัวโผล่นะน้องหัวโผล่นะโอ้โห หึ เอาอีกแหละ โอ้มีสโมคครับทุกคน วางเลยน้องยืนโกโลเกียเดียงที่ยืนให้ยังยืนเอ้าตายเลย เอ้ยมีที่กำบังบ่เข้าเนาะมายืนโกโลเกียเดียงที่ก็ กลับล็อบบี้อะดิ เฮ้ย เรียนมาซื้อกับพ่อคน โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอานอก <laughs> มีสองคนครับ เฮ็ดหยังน้องเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเอาปลาสโมกให้หมู่ โอ้ยเป็นตะลีโตนนะ ประเด็นขึ้นมาพ้อผมไหม เอ้ย ผมก็ซ้อมอยู่บักโดนว่าสิเฮ็ดหยังนะที่ไหนได้ปลาสโมกให้หมู่ โอ้ย <laughs> ไปไปไปกลับล็อบบี้ไปพวกตัวนะ เฮ้ย ตอนนี้ ผม ผมตั้งใจเออมันบ่แม่นเดะคือตอนนี้ ผมใกล้สิผ่านแล้วอะทุกคน แต่ว่าไอ้ผู้ติดตามนี่เฮ็ดยากยากเด้อผมบอกเลยนะ ผู้ใดเฮ็ด YouTube เนี่ย ผู้ติดตามนี่โคตรยากเลยครับผมบอกเลยเป็น the best นะครับเฮ็ดเฮ็ดเอ่อเฮ็ด YouTube อะ เรื่องผู้ติดตามนี่เป็นเรื่องที่ยากมาก <laughs> พยายามสร้างคอนเทนต์ที่ดีนะครับ แต่ว่าการสร้างผู้ติดตามนี่ยากกว่าครับ บอกเลย <laughs> แต่ผมก็ต้องสู้ต่อไปครับ เพื่อความเพื่อเป้าหมายของเจ้าของ เอาสิมาย่อท้อบ่ได้เอื้อนแหล้ว โอ้ บอกเราหึดเลยว่ะ <laughs> ไปไปหมู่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 มาซอยบ่เพื่อนบ่มีนี่เฮาส่งกลับโตล็อบบี้เด้เนี่ยส่งตัวกลับล็อบบี้เด้เนี่ยเออไปไปไป <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอิหยังอิหยัง What ไปใส่หมอไปใส่เขาตามเลยนะคนเหรอผมว่านะอ้าวคนมันจะเป็นนิ้วนะมันนิ้วเปล่านิ้วเหรอเพื่อน <laughs> โอ้ยเปลี่ยนกระสุนมาเบิ่งเวลาเวลามันจะเป็นนิ้วเพเยอร์เบิ่งจากทรงแล้วเมื่อกี้หืมคนหรือบอทคนหรือบอทเอาหมู่เฮาถึกยิงครับทุกคนระเบิดไปโอ้ระเบิดมันระเบิดก่อนครับเฮ็ดอิหยังเฮ็ดอิหยัง <laughs> โอ้ยหัวสิปวดแหมมีการปาสมองสโมกโอ้รายการว่าตัวนี้เหลี่ยมนะหมอนี่มีเหลี่ยมมาทุกคนเอ้ยคือง่วงนอนแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวเขายังบ่ยิงเขานะเพื่อหมู่เขามานะ
Watch out!
หมู่มากอีหยังวะมากอีหยังเปลี่ยนเดี๋ยวเขาเก็บแล้วเขาก็ไปดีกว่านะครับไปมีของมาเพื่อนเอามาฟาร์มไม่เอาฟาร์มดูนี่โอ้ได้อยู่ได้อยู่ดูสิสุดยอดไป <laughs> เสร็จแล้วก็ไปเฮ้ยเห็นคนฝั่งซ้ายมือครับจอดเลยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหผมตกใจผมนึกว่าผมสิกลับล็อบบี้แล้วอ่าเกือบตายโอ้โห หมอนี่มันคือโพดเถอะวะฮะ ไปไปกลับล็อบบี้ไปตัวนะ เออพม่าอีกต่างหาก สวัสดียอด โอ้มีคนบา มันจะได้ยินเสียงครับโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อันนี้เป็นคนแล้วครับตัวนี้ เห็นเท่าปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเห็นน้องอีก ไปเถอะเออนอกไปนอกไปนอกหนึ่งนะครับแต่เขานอกนะเฮ้ย ในบ้านนะ กำลังบวกเลยอะ สวยเดี๋ยวเขาบาดสโมข้างหน้านะเพื่อจะได้แบบ แล่นไปข้างหน้าได้แบบสบายใจเอ้าที่ขึ้นคิวแล้ว เดี๋ยวชิดเลยนะเขาไปชิดเขาเลยนะ มาแล้วน้องมาแล้วรายงานตัวด่วน <laughs> ทุกเออเดี๋ยวเดี๋ยว นี่โอ้ยมีการเอียงเอียงรอเลยบอกเอ้านอกโอ้ยบ่นอกถืออยู่ถืออยู่เลียนตามมาเลียนตามมาจังซี่บ่น้องเอ้านอกหนึ่ง ไปกับล็อบบี้ไปตัวนะ <laughs> ผู้ใดว่าผมขาดแต่บอทเนี่ยเบิ่งตัวนี้ไว้ดีเด้อนี่ละคนน่ะจำไว้บัดทีนี้ <laughs> นี่ละคนน่ะ
Get in the car.
เอ่อ ถ้าถ้าในคลิปมีแต่คนเบิดผมก็คงเป็นเป็นนักแข่งแล้วแหละ คงบ่มีบอทแล้วครับจังหวะนั้น เพราะว่านักแข่งนี่มันมีแต่มีแต่ มีแต่คนเล่นน่ะเอออะไรประมาณนั้นนะสิ่งที่เขาหมายถึง <laughs> แต่นี่มันมันจะมีบอทมีคนไปบ้างปะปนกันไปนะ ถ้ามีแต่คนเบิดหลายก็คงแบบ คงเป็นแรงแต่ควันคิวเลือนะครับคิวห้าคิวหกก็พอละมั้งแรงนั้น เพราะว่ามันมีแต่ฝีมือนะครับ ยังผมขึ้นไปบ่ได้ดอก โทรศัพท์กากาเครื่องมันไปบ่ได้ดอกไปกับแพ้เขาอายเขา <laughs> เฮ้ย ได้ยิงมา โอ้บางอาจยิงเรียกบ่ยิงเรียกบ่น้องโผล่มาไหมโผล่มา อือ นิดเดียวนะนิดเดียวนะ เดี๋ยวเราระเบิดนะ เอ้าเดี๋ยว เรียกออกมาสีของชาร์จเลยดีกว่านะครับ วางในน้องวางในอื้อมาหมูมียังอยู่ตรงนี้เฮ้ย โอ้โหหมอนี่ยิงมาได้ใส่วะอ้าว อ้าว <laughs> เปลี่ยนกระสุนบ่เอ้า อันนี้บักเกานี่ว่ะหมอนี่ต้องใส่แค้นผมนะครับ เฮ้ยคือจังมีหมูอยู่หนูนี่เหรอ ฮะ สงสัยจะมีหมูตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาโดดลงมาไกลๆเฮานี่แสดงว่า มันต้องไปสูบอยู่บ้านหลังเอ่อตรงนั้นแน่เลยอะบ้านเทพอะ บ้านแบบว่า ไปซุบอยู่ตรงนั้นปุ๊บแล้วก็บินมานี่โอ้เข้าใจคิดนะ เดี๋ยวอีกตัวนึงเสียไปใส่ เสียไปใส่ เฮ้ย เอ้า อยู่ซื่อก็เสีย What the เอ้า ซ้ำบ่ได้เอ้า เสียไปเส ฮะ เอาหาย เอาหายเอางง What <laughs> จะไปดีกว่านะครับบ่หาแล้ว หายากอะไรก็ได้ ถ้าเขาบ่ดึงกันก็ตายและขึ้นคิวเฮาล่ะเดี๋ยว เว้ยขึ้นคิวแล้วไปไปเติมน้ำมันเฮา เฮ้ยโอ้โห เกือบโอ้โหเกือบถึงยิงฟรีโอ้โหผมก็นึกว่าเบิดแล้ว ไอ้หมอนี่มึงมาเสวะ เกือบตุย โอ้โห ระเบิดก็มาว่ะ อันนี้ไหนเป็นคนเด้อพ่อพี่น้อง นี่เป็นคนครับที่ปาระเบิดมาสิ น่าจะเป็นเป็นมันน่าจะเป็นงานอยู่นะเพราะว่ามันใส่ option เป็นนะ น่าจะเป็นงานอยู่นะแต่ว่าหัวโผล่เนาะ <laughs> โอ้ยหัวสิปวด ประมาณอีกแล้วไปฮะลุย ส่งกลับล็อบบี้แล้วก็ไปเฮาเออ หัวหัวตัวโพเด้เฮาบ่แม่น pro player เด้นี่ เฮาบ่ได้ใส่โปรเด้ หัวตัวโพ เขาเลยยิงนะครับ <laughs> ช็อตเมื่อกี้นี่ว่าสุดยอด หืม เอ้าห้อยตีนขึ้นครับข้างหน้าเลย อยู่ไส ในบ้านเหรอ โอ้น่าจะแม่นครับน่าจะแม่น เออ <laughs> เดี๋ยวระเบิดไฟดีกว่าครับรอเขาลงมานะ ลงมาลงมาเออโดดลงมาแล้ว วางได้น้องวางได้ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำระเบิดให้ยัง <laughs> กำระเบิดให้ยัง ไปไปครับล็อบบี้ไปตัวนะ เออเฮ้ยมีคนมีคนขี่รถมาครับ เออน็อกเอ้าเดี๋ยวโอ้มันน็อกเหี้ย What ผมหยุดยิงไปผมนึกว่ามันน็อกที่ไหนได้มัน ตัวที่ผมยิงอ่ะ มันตาย โอ้โหผมเข้าใจผิดไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหเสียเซลล์กันเลยทีเดียว
Thank you.
<laughs> ผมว่าทุกคนเคยเป็นอ่ะ มีเสียงรถมาครับมีเสียงรถมา อู้ตีนี่เนี่ยเป็นคนนะเพราะว่ามันขับรถเป็นเนี่ย นี่เป็นคนนะ เพราะว่าแต่ ช่วง แรกๆ โอ้โหยิงลมคมกริบบนนอกเลยสักคน ช่วงแรกๆที่เขาลงไม้ตากับมีคนนะเป็นคนนะเพราะวันสโมกอะ คงเวนบอกละมั้ง มามาหมอมาขึ้นมาขึ้น โอ้ย ขึ้นยากขึ้นซ่าอะไรไปเลยฮะ ผมเป็นคนสิแหละสายบวกนะครับ แรงบ่เคยเก็บครับบวกอย่างเดียว นะ โอ้ จอดนี่แล้ว ฮัลโหลมีผู้ใดอยู่บ่ รายงานตัวเฮ้ย แล่นมายังแล่นมายังแล่นมายังเอานอกหนึ่งเอาเก็บงานเลยฮะเออ สวยเฮ้ย แล่นลงไปยังอ่ะหมอโอ้โหรู้สินี่ล้มคมกริบ
Watch out!
แล่นมายังแล่นมายังโอ้โห รู้สี่ซอยชีวิตเว้ยแล้ว
Watch out!
<laughs> โอเคมูมาข้างหน้าแล้วครับ ขึ้นเลยฮะ สวย อีกตัวหนึ่ง พี่ใส่อุ้ยแล่นแบงหลัง โอ้มีการยิงสวนยิงสวนบรอ <laughs> ยิงสวนได้ไหมล่ะ โอ้โห ผมขี่หาคนต้องบักโดนแล้วบ่พอนะครับ จะสองคนเนี่ยบ่รู้ว่าอยู่ไส ขี่ อ้อมจนบ่รู้ว่าสิอ้อม
Watch out!
Erangel จั่งใดแล้วเนี่ย
Watch out!
โอ้ อยู่ภูมิหญ้าก็มีแต่ว่าหมู่มากว่ะทุกคนมากอีหยังวะ ฮะ พวกตัวมากอีหยังวะ มีคนเหรอ หรือจั่งใด เบอร์สาม เอายิงกันแล้วสวย สวยยอดแล้วเพี้ยน โอ้ตัวคือ นี่มันตาอินซี่นี่หว่าโอ้โห ใส่ตัวหนึ่งเฮ้ยปืนทางน้ำอยู่ใส่ เดี๋ยวเห็นแตหัว เออ สุดยอด ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมมาถึงจุดนี้นะครับ
We are number one.
ถ้ามาใครเริ่มกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป <sighs> ถ้ามักสเต็ปการเล่นของผมแล้วเบิ่งเรามีความสุขก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมเด้อครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีครับ